การดำเนินโครงการเพื่อมอบของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้แก่ประชาชนตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ได้ให้แต่ละหน่วยงาน มอบของขวัญปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจแก่ประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ และแบ่งเบาภาระในช่วงที่ยังได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้ากองบัญชาการกองทัพไทย โดยพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด รับนโยบายรัฐบาล พร้อมสั่งการให้พลเอกจีรัตน์บุญชยา ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เร่งดำเนินโครงการพัฒนาช่วยเหลือประชาชน และมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชน สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และหน่วยขึ้นตรง ได้เร่งดำเนินโครงการตามแผนงานพัฒนาของหน่วย จนดำเนินโครงการแล้วเสร็จ และได้ทำการส่งมอบโครงการเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้แก่ประชาชนดังนี้ ส่งมอบบ่อน้ำบาดาลจำนวนสองแห่ง โดยแห่งแรกมอบให้กับโรงเรียนบ้านควนขนุน ตำบลควนขนุน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง โดยมีนางกัญจนาพรหมแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านควนขนุน คณะครู นักเรียน และประชาชนร่วมรับมอบ
คุณนะคะ ขอบคุณมาให้มอบของขวัญปีใหม่ที่มีค่ามากให้กับโรงเรียนบ้านควนขนุนในวันนี้ค่ะ
และมอบบ่อน้ำบาดาลแห่งที่สองให้กับสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง โดยมีนายวงรัตน์เพชรตีบ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงเป็นผู้รับมอบในครั้งนี้
ทหาร ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในยามที่ไม่มีภารกิจประจำคือภัยคุกคามไม่มี และในนามพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพัทลุง ก็ต้องขอขอบคุณ กองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาภาคสี่ที่ได้ มามอบ ของขวัญในชีวิตคือน้ำให้กับชาวพัทลุง
นอกจากนี้ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่ร่วมกับนาวาอากาศเอกอาทิตย์ภากรสังครัตน์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่ห้า ส่งมอบอาคารบริการน้ำดื่มระบบ อาร์ โอ กำลังผลิตขนาด สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมง ให้กับโรงเรียนและชุมชนบ้านควนโต๊ะเหลง ตำบลควนโดน อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล โดยมีนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคาย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นผู้แทนชาวสตูลในการรับมอบ
ก็การพัฒนาแหล่งน้ำสะอาดก็เป็นนโยบายของจังหวัดอยู่แล้วในการ สร้างให้ชีวิตอยู่ดีมีสุขนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับในการที่ได้ดำเนินการโครงการนี้ขึ้นมาครับเป็นโครงการดีๆที่ต้องขอบคุณ
การส่งมอบโครงการเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ สามารถสร้างรอยยิ้มและสร้างความสุขให้กับประชาชนในพื้นที่ และเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ว่า ทหารต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ทุกโอกาส